สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
คือบางทีเนี่ยผมเห็นนะสมัยก่อนผมเป็นพนักงานผมก็ต้องขึ้นรถไฟฟ้าหรือบางทีก็ขับรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่างๆก็ไม่มีอะไรฟังแล้วก็เปิดเพลงแต่ผมเคยไปอ่านเจอคำคมคำหนึ่งเขาพูดประมาณว่าถ้าคุณแบบพัฒนาตัวเองทุกๆวันวันละนิดอ่ะ
อืม ครับ
ชีวิตพอครบปีเนี่ยคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆผมเลยอยากจะให้ของช่องของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกก็คืออย่างน้อยทุกวันคุณเปิดคลิปเราไม่ยาวนะ
อืม
วันหนึ่ง5 นาที
อืม
ชีวิตคุณดีแน่นอน มีความสุขแน่นอน
อืม
ยังไงฮะอาจารย์
แม้แต่เรื่องดาราก็นอกจากให้ความสุขแล้วเนี่ย
ครับผม
ยังให้แนวทางดำเนินชีวิตด้วย เพราะเราจะปรัชญาคำคมของดารามาด้วยนะ
ครับ ครับผมฮะฮะ
เราครบเครื่อง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ครับผม
คืออย่างนี้ครับ
ยังไงฮะ
เวลามีจำกัด เราไม่กวนมาก
อ่า
เราประมาณ 5-6 นาที
ครับผม
5-7 นาที ท่านจะได้อะไรกลับไปบ้านทุกวัน
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็
ครับ
ถามว่า แต่ผมอะจริงๆผมดูคลิปยาวกว่านั้น แต่ผมจะทำคลิปให้มันสั้น
ใช่
เพราะว่า
ครับผม
บางท่านมีเวลาไม่เท่ากัน
ใช่ใช่แค่คุณเดินไปเข้าห้องน้ำ5
นะ
นาทีจบแล้ว
ผมจะบอกให้ฟังว่าผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ครับผม อ่า ครับผม
นะแล้วบางทีผมใช้อินเทอร์เน็ตผมก็อ่านบทความ
อ่า ครับผม
ผมรังเกียจมาตลอด
ครับผม
จนกระทั่งว่าอะไรครับ อันนี้เป็นความแบบ อันนี้ส่วนตัวนะ
ครับผม
คือผมเนี่ย
อ่า
ชอบคล้ายๆว่าประหยัดเวลาไง
ครับผม
คือเฮ้ย ในเวลาที่เรากินข้าวอยู่อะ เราจะมาเลื่อนอ่านลำบากไง เพราะมือเราต้องใช้ในการกินข้าวไง
ครับผม
แต่ถ้าเปิดคลิปอะหูเราเปิดได้เราตลอดเห็นไหมผมก็ได้เวลามาฟรี
อ่า ครับครับ
ผมก็ฟังคลิปไป
ครับผม
นะ ฟังไปมาตอนแรกก็ฟังแต่ลิเวอร์พูล
ครับ อืม
นะแต่ฟังไปมาให้เกิดไอเดียเยอะแม้แต่คลิปลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ ครับ
คนที่มีคอดีๆก็จะเห็นโครงสร้างธุรกิจเลยนะ เพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจกับฟุตบอลมันไปด้วยกัน
อ่า ครับผม
เห็นกลยุทธ์การจัดการต่างๆ เฮ้ย คนนั้นเจ็บหรือไม่เจ็บนะ จะทดแทนยังไงการระบบเล่นฟุตบอลทุกอย่างมันประยุกต์ใช้ได้ในชีวิต
ครับ ครับครับ
อันนี้เป็นต้น ทีเนี้ยผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
อืม อ่า
ผมก็เปิดฟังคลิปประวัติศาสตร์
อ่า
ซึ่งเข้าใจไหมว่าถ้าเราไปปิดกั้น เฮ้ย อ่านแต่หนังสืออย่างเดียวหรือฟังแต่คลิปอย่างเดียวไม่อ่านหนังสือเนี่ยเราจะได้ไม่ครบนะ
ครับผม
เพราะคนบางคนถนัดในการพูดไง
ครับผม
เขาไม่ได้สื่อสารมาเป็นตัวหนังสือเงี้ย เราก็ต้อง
ครับ
เปิดรับให้ทุกๆทางไง
อ่า
เพราะเนี้ยผมเลยมองว่า และคลิปของเราเนี่ยนะ มีข้อดีอย่างหนึ่งเว้ย
ครับผม
เราขายความสุข เราขาย
อ่า
ความรู้ใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ย คุณไม่จำเป็นที่ต้อง
เราไม่ได้ขายด้วยวันนี้เราให้ฟรีนะ คลิปเราเป็นต้นกำเนิดแห่งความสุข คือถ้าเป็นคนอื่นเนี้ยเข้ามาขายเคล็ดลับขายความรู้ให้คุณ คุณเรียนหนังสือคุณยังต้องเสียตังค์นะ แต่วันนี้เราให้ฟรีๆ เราขอแค่อย่างเดียวช่วยกด
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ
แค่นี้เราขอบคุณแล้วเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ครับ
ครับผม ต่อเลยครับ
ออกพูดแล้วผมเริ่มเบลอ ผมเป็นคนที่สมาธิไม่ดีนี่ อย่างนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะ ลืมเลยเอาเป็นว่าแบบ
ฮะ
เนี่ย การที่คุณได้ฟังอะไรที่มันแบบ
ครับ
สั้นๆ
ครับผม
แต่มันดีต่อชีวิตเนี่ยนะ
ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอน
มันคุ้มแล้วแบบเราต้องครบเครื่องไง
อ่า ครับผม
คือเราอ่านอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันไม่ได้เห็นทั้งหมดไง
ครับผม
บางที คือก็จะว่าความรู้มันหลากหลาย
อ่า ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะให้ ลองเปิดคลิปของเราหรือไม่ต้องเปิดคลิปของเราก็ได้เปิดคลิปของคนอื่นก็ได้
ครับ มีคลิปหนึ่งเนี่ยแปลกใจมากเลยนะเรื่องประวัติศาสตร์จีนปกติเนี่ยคนเขาไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรหนักๆเรื่องอะไรหนักๆเรื่องอะไรหนักๆแบบนี้แต่ปรากฏว่าคลิปประวัติศาสตร์จีน5,000ปีภายใน 50นาทีเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าแบบโอ้คนดูเยอะเหมือนกันนะ
อ่า อ่าอ่า อ่า ไหนฮะ อ่า อ่า
ทั้งที่ไม่ได้แบบคลิปดาราเลยนะ
อ่า
สนใจลองไปเปิดดู
อ่าอ่า
ครับผม
คุณลองไล่ลงมาเรื่อยๆอ่ะ
อ่าครับ
มันจะเห็นนะคือ
ใช่ใช่หรือไปดูใน playlist ที่ทำไว้ละที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหนี่คุณ support
แน่นอนผมจางเหลียงอ่ะ
นะ <laughs> จางเหลียง
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละคือกำลังจะบอกว่า
อ่า
โลกเราอ่ะ
ครับอาจารย์
มันวิวัฒนาการไปไกลมาก
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีเราก็ได้รับความรู้และอย่างหนึ่งนะ
อืม ครับอาจารย์
ผมว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารมันมีเยอะ
ครับ
แต่คุณมีเวลาจำกัดไง
อ่าครับผม
คุณจะ ใช้เวลาที่จำกัดนี้ในการเสพรับหรือ มุมมองต่างๆไงผมยังมั่นใจว่าคลิปของผมเป็นหนึ่งในหลายอันที่จะช่วยคุณวิเคราะห์อะไรต่างๆได้ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับผมแล้วที่สำคัญคือคุณอยากให้เราวิเคราะห์อะไร
อืม
คุณบอกเราอย่างคลิปมีคลิปหนึ่ง
อ่า อ่า
คุณอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษนะฮะที่เขาถามว่าตระกูลแฮหัวเนี่ยเป็นน้องชายของหลิวปังหรือไม่
อ๋อ อ่า
ทันทีที่อาจารย์บิ๊กเห็นปุ๊บรีบตอบทันทีเลยนะ
อ่าโอเค
อ่าอันนี้ recap ให้เขานิดนึงฮะสรุปว่าเขาเกี่ยวข้องกันยังไงฮะตระกูลแฮหัวกับหลิวปัง
อ่า ก็คือสืบทอดมาไง
อ๋อฮะฮะ
ก็คือไอ คืออย่างนี้มันแต่แล้วแต่คนอ่านไงคือของเรามันมีหลายภาษาอย่างจีนแต้จิ๋วจีนกลางไงตระกูลแฮหัวก็คือตระกูลเสี่ยวโห
ครับ ครับผม เสี่ยวโหอ่า
เสี่ยวโหอิงก็คือเป็น คือบางทีแท้เดียวกันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ผมไปค้นประวัติศาสตร์มาแล้วเขาเกี่ยวข้องกัน
เนี่ยเราค้นประวัติศาสตร์ให้นะคุณสงสัยอะไรแม้กระทั่งเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรม
อ่า อืม
อังกฤษที่เราเพิ่งพูดไปคือจริงๆเนี่ยองค์ความรู้เรามีเยอะมากแต่คนเขาไม่รู้ว่าเรามีหรือคนเขาไม่ดูกันเราเลยไม่ได้ทำแต่อยากให้เรารู้จริงๆเราพูดได้หมดนะ
อ่า ครับ อืม ใช่ ใช่
นะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวมีคนมี
เออ
request แล้วคนนี้ชอบแต่เรื่องดาราเขาบอกว่าเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ดาราปัง
เออ อ่าอันนั้นเดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปแล้วกัน
และดัง เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
แล้วเรามาใช้ชีวิตของเราได้ด้วยนะเออเพราะปัจจัยที่ทำให้ดาราเรามันก็ทำให้เราเนี่ยโดดเด่นในที่ทำงานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม คือเอาสรุปเลยนะ
ครับผม
ของเราไม่ได้เน้นแต่ความสุขคือความสุขอ่ะมันเป็นนั่นอยู่แล้วมันเป็นพื้นฐานแต่ความสุข
ครับผม ที่ใช้ได้จริง มีประโยชน์ต่อชีวิต
ใช่ที่ใช้ได้จริงแล้วการจะทำอย่างนั้นได้คุณจะต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ นะเข้าถึง
ซึ่งเราวิเคราะห์ให้ด้วย
เราวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับ
ดีไหมล่ะถ้าดีขอ1ไลค์1 Subscribe 1แชร์
กดแชร์ นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ